สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องกูกูกูคนป้ากันเห็นแล้วกับครัวสิงห์เหนือครับ วันนี้มาเสนอเมนูแจ่วบอง แซ่บๆหม้อๆครับพี่น้อง เนี่ยครับเป็นเมนูที่ผมชอบกินมากที่สุดเลยวันนี้ผมมาแจกสูตรของผมแม่พี่น้องได้พอได้ย่ำครับ ว่าวิธีทำมันทำจะได้แจ่วบองนะครับคนอีสานห้องแจ่วบองนะครับหรือปลาร้าซับนะครับคนไทยห้องนะครับเนาะ มาดูวัตถุดิบกันครับมีห้องนี่นี่ครับปลาร้านะครับเนาะ นี่ผมใจเป็นปลากระดีประมาณเกินกิโลเอาหน้ามันออกเนี่ย แล้วก็จะมีคาซับเนี่ยผมซับแล้วเวลาตำมันตำง่ายดิ นี่ประมาณเกินโลครับ แล้วก็ อ่าหอมเนี่ยหอมกับหอมแดงเนี่ยครับเนี่ยแต่ว่าผมผมมีหอมแดงผมเลยใจหอมแขกแตน ผมใจเยอะนิดนึงผมใจประมาณ เจ็ดขีดนะครับเนาะ แต่ว่าถ้ามีหอมแดงก็ลดปริมาณลงก็ได้ครับ แล้วนี่เป็นจะไคร้จะไคร้นี่ใจสองร้อยกรัม แล้วก็หอมขาวนี่ก็สองร้อยกรัมนะครับเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำ น้ำมะขามเปียกที่ผมคั่นไว้ละอันนี้เป็นใบมะกรูดเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ตอนที่เขาตำเครื่องแล้วก็ เอาซอยโรยตั้งหน้าเพื่อความสวยงามครับจวดจวดโดยแบบ แซ่บๆโดยพริกป่นนี่ครับพริกป่นคั่วใหม่ๆหอมๆนี่ครับแล้วก็ตัดรสชาติด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะครับเนาะแล้วก็ ผงนัวตาพระครัวเกี๊ยวเมี่ยง นะครับ ก็คือว่าเขาบดตัดตัดต้องใจผงนัวกับน้ำตาลด้วยเพื่อเพื่อให้มันรสชาติมันกลมกล่อมนะครับเนาะอันมันจะเค็มปลาร้ามันเค็มนะครับเนาะ อ่ะเอามาลงมือกันเลยครับ เนี่ยเขาเอาแต่เนื้อมันเนี่ยครับเรามาซับซับมันเหลวๆเราเขาก็ไปพัดครับ ไปพัดให้มันสุกก่อนนะครับเนาะ โอ้มีปลาเค็งติดมาตัวนี้ปลาขาวเนี่ยเอาลงมือมาเล้งซับเลยครับ ซับมันแหลกๆครับเนาะ อยากคอยดึงเขาที่ละตัวละตัวครับ ซับเราเอาไปพัดแล้วก็มาตำกำหนึ่ง เอาแล้วครับเนี่ย ประมาณนี้ครับ พอแล้วครับ เราตักผักใส่ถ้วยไว้กันครับ นี่ครับ แล้วแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปพัด เดี๋ยวจะเอาเครื่องมูนี่ไปคั่วครับไปป้ากระบวนเตาครับ ไฟอ่อนๆครับเนี่ยตั้งกระทะลงไปครับ เอา หอมแดงนะครับลงมาคั่วกัน คั่วไปเลยครับ เอาแล้วครับนี่ประมาณนี้พอละนิ่มๆประมาณนี้ เอาตักผักใส่ถ้วยไว้แล้วครับ ตั้งกระทะใส่น้ำสักหน่อยครับ มันจะคั่ว คั่วในน้ำนะครับมันจะได้สุกง่าย คั่วมันจะน้ำแห้งแล้วก็ให้มันเค็มๆสักหน่อยครับ ก็พอแล้วครับ น้ำเริ่มจะแห้งกับมันก้นนะครับ มันจะได้สุกทั่วๆถึงกันครับ พอละมาอีกพอละ ที่เหลือนี่จะเป็นข่าข่า ข่าซับ ตะไคร้คั่วรวมกันเลยครับ นี่ใบมะกรูดให้น้อยนะครับ อันนี้คั่วใส่ไปต้นต่ำมันต้นมันหอมเนี่ยแต่เดี๋ยวเราจะซอยโรยน้ำกำนึง คั่วจนจะแห้งอะครับ คั่วบ่แห้งแล้วเวลาเขาเนี่ยเรามันเก็บได้บ่เหมือน อืม ประมาณนี้พักไว้ ครับนี่ก็คือเป็นปลาร้านี่ครับที่เราซับไป ใส่ลงไปพัดเลยนี่ พัดให้มันสุกหน่อยครับ มันเก็บได้เหมือน เคี่ยวไว้เนี่ยครับ เดี๋ยวเขาไปตำเครื่องกันก่อนดีกว่า เอา นี่ครับเครื่องที่เขาคั่วนี่เอาตะไคร้กับข่านี่โอ้โหก้น เอามาตำก่อน เพราะอันนี้มันจะแหลกจ้า ครึ่งชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหก <laughs> ตำแล้วแล้ว เอาหอมแดงก็ตำตัวใส่เข้าไป ตำศูนย์ด้วยกัน ตำนะครับ ตำเข้าด้วยกัน กระเทียมครับ ที่เราคั่วไว้ ตำศูนย์ด้วยกัน ไว้จะอี้ป่าฤาษีบินได้ <laughs> ทำแล้วแล้วผมไม่ไปนั่ง โอ้ เนี่ย ทำแล้วแล้วกับ ปลาล่าครับ อืมปลาที่เขาเคี่ยวไว้ อืมเกิดไปกลางๆใส่ปลาล่าแล้วก็ปรุงเลยครับนี่น้ำมะขามเปียกหนึ่งทัพพีอ่ะสองทัพพีก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวมันจะส้มลงไป เขาไม่ได้ต้องการน้ำมันส้มนะ พริกพริกป่นตามชอบนะครับ แต่ว่าผมจะเอาเผ็ดๆหน่อย อืมสองตะปาก ตำมาเข้ากันครับ ปรุงรสครับ อืม สอง อืมสามช้อนชาครับ ตาล สองตัดปากเขาด้วย ปลาร้าจิ้มมันจะเค็ม ผู้ใดบ่มักน้ำตาลก็บ่ต้องใส่ก็ได้ครับ ตะกี้เขาซับแล้วแล้วก็ เขาก็ตำมันเข้าเครื่องแล้วก็เฮ้ย ก้างมันแล้วไปครับ อัตราส่วนทุกอย่างก็ตามที่บอกต้นคลิปนะครับเนาะแต่ว่าถ้าความเผ็ดนี่ก็แล้วแต่ผมแม่พี่น้องเลยครับ พี่น้องมักรสชาติเผ็ดจัดหรือเผ็ดน้อยเผ็ดมากจะได้ก็ตามใจผมแม่พี่น้องปรุงรสเอาครับ ความเผ็ดนี่พอตายตัว นี่ สีสันหน้าตาน่าทานก็ครับ แต่ว่าที่ตะกี้ก็กินได้แล้วครับแต่ว่าผมต้องจะเก็บไว้ให้มันได้กินมันเหมือนพัดน้ำมันหน่อยๆพัดกำเดียวครับพัดสัก ห้านาทีนี่ เครื่องมันสุกหอมมาหน่อยนึง เก็บได้มันเมินครับ เอาละครับ แก้ม นี่ประมาณนี้ละนี่ เอาอีกกับพอแล้วครับนี่ สีสันหน้าตาน่ากินมากเออเรามันเย็นสักกำแล้วก็ใบมะกรูดเขาโรยซอยใบมะกรูดบางๆโรยซอยเป็นฝอยๆแล้วก็ ตักเสิร์ฟรับประทานได้เลยครับ กินครับไข่ต้มหรือจะกินกับ กินทอดปลาทอดไก่ทอด จิ้มกับข้าวเหนียวมาได้ก็ได้ <laughs> ยามสิ้นเดือน <laughs> อ่ะ รอมันเย็นกันครับเดี๋ยวมาจัดถ้วยจัดจานครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับนี่ตอดเหมาะขนาดนี้ แจ่วบองแจ่วบองครับ สุดยอดแล้วครับนี่ เป็นเมนูที่ผมชอบมากที่สุดแล้วครับ นี่ครับ ใส่กับจิ้นทอดหม้อๆนี่คุยคุยลงไปนี่ เดี๋ยวจะจิ้มให้ เอฟ ซี พอก่อนนี่ นี่ คุยกับแจ่วบองหลายๆเอาจะนี่เลยเนี่ยเอา ไป มะเขือกรอบ โอ้ผมพี่น้องถือว่าล้ำสุดยอดแล้วนะครับนี่ ได้กับไข่ต้มกินทอด ได้พักนิดๆหน่อยๆตามที่เขาหาได้นะครับเนาะ เหมาะกันนะครับ ขอบคุณที่รับดูรับชมนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสิงห์เหนือครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ